สนับสนุนช่วงโดย บ้านสวนฟ้าใสจันทบุรี โรงเรียนดนตรีศิรยาจันทบุรี น้ำดื่มพายอาโอตราร่มโพแก้ว สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซนส์ อู่ประเสริฐชัยออโต้คาร์ เบนซ์ชลบุรี โรงหล่อพระเทพมงคล จันทบุรี
โอ้ ใครมาทำเสียงดังแถวนี้ เต่าจะหลับจะนอน
ทุกคืนไง
ลูกเรานี่ ยิ่งโตยิ่งเหมือนพ่อนะ
จะดำหรือจะหล่อเหมือนพ่อกันล่ะเนี่ย
แหมมันก็ต้องหล่อเหมือนพ่อสิ ดูดิฉลาด มีไหวพริบ
โห คงขาวหรอก วิ่งเล่นตากแดดตากลมซะขนาดเนี้ย
ดูลูกเราเนี่ยนะ จะรักสัตว์ ไม่เคยฆ่าสัตว์เลยสักตัวหนึ่ง นี่ วันนี้เราไม่มีเนื้อสัตว์กินกันแล้วนะ ลูกอะไปฆ่าสัตว์พวกเนี้ย ให้พ่อกินได้ไหม
ไม่นะพ่อ ลูกจะไม่ฆ่าสัตว์พวกนี้ สัตว์ทุกตัวเป็นเพื่อนลูกนะ
เอาละเอาละพ่อเขาล้อเล่นนะลูก ดูสิไม่สงสารลูกเลย
โอ้ พ่อก็แค่ล้อเล่นนะ โตขึ้นน่ะ พ่อจะให้ลูกเราแต่งงานกับปาริกา
อย่าไปบังคับลูกเลยนะพ่อสงสารลูกมัน
ปาริกาเนี่ย เหมาะสมกับลูกเราที่สุดแล้วนะ พ่อของเขาอะก็เป็นเพื่อนรัก กับพ่อนะ เจ้าอย่าขัดเลย
ไม่ขัดหรอกแต่อยากจะตามใจลูกบ้างสงสารลูก
ไปล่าสัตว์ดีกว่าไม่อยากเถียงกับแม่แล้ว
ช้างมันเป็นอะไรอ่ะพี่ทุกุระดูสิมันไปละ พี่ทุกุระดูสิสัตว์พวกนี้วิ่งหนีอะไรกันมาดูสิหน้าตาตื่นเลย
ทำไมวันนี้เจ้าทุกุระทำไมถึงไม่ยอมเล่นกับเราเลย ดูนั่นสิใครมาอีกแล้วนะ นั่นนางกินนารีมาอีกแล้ว
สงสัยว่าจะมาชวนเล่นกันแน่ๆเลย
พี่ไปเล่นกับมนุษย์ดีกว่า แล้วพวกเขาจะเล่นกับเราเหรอ ต้องเล่นสิ งั้นไปกันเลย
ทุกุระมีเพื่อนเล่นและงั้นพวกเราก็ไปกันเถอะ
ทำไมพ่อใจร้ายแบบนี้
จับไม่ได้จับก็จับไม่ได้จับก็จับไม่ได้ จับได้สิ
เป็นอะไรทุกกูล วันนี้น่าเศร้าจังเลย
ก็พ่อน่ะสิ จะให้พี่ฆ่าสัตว์ที่โตมาพร้อมกับพวกเรา
พ่อพานของเราเล่นกันมั้ง แต่เราควรมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน เอาเป็นว่าอย่าคิดมาก มาเล่นกับพวกเราดีกว่า
ใช่แล้ว
แล้วสองคนนี้เป็นใครล่ะ เป็นนางฟ้าหรือนาค
นี่คือเพื่อนข้า เป็นกินนรินในป่านี้ไง
พวกท่านเหาะได้ด้วยเหรอ
ใช่
ข้าอยากจะเหาะแบบท่านบ้าง
มาจับแขนข้าสิข้าจะพาเจ้าเหาะ
เราเป็นมนุษย์ ไม่ควรทำแบบนั้น ไปวิ่งเล่นกันดีกว่า
ก็ได้ ข้าจะจับพวกเจ้ามากิน เพราะข้าคือยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ฮ่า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 
มีหมู่บ้านพราหมณ์แห่งหนึ่ง ซึ่งมีพราหมณ์คู่หนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน ครอบครัวหนึ่งก็มีบุตรชายนามว่าทุกุระ ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็มีบุตรสาวนามว่าปาริกา ทั้งสองตระกูลเนี้ยอยากให้บุตรชายและบุตรสาวได้ครองเรือนกัน
พ่อทำให้ลูก
ขอบคุณจ้าพ่อ
พ่อทำเพื่อลูกได้เสมอ
สวยจังเลยอ่ะ พ่อไปทำมาจากไหนอ่ะ
พ่อ ไปเรียนวิชาจากพรานใหญ่มา <laughs> พูดถึงมันก็มาเลย พ่อไม่จิตสัมผัส
อ้าวพ่อพรานใหญ่กำลังทำอะไรอยู่ล่ะ
เอ้า ท่านจะไปล่าสัตว์ทำไมเอาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมาด้วยล่ะ
นี่ไอ้เรื่องนี้แหละไอ้ที่เราตกลงกันไว้อะจำไม่ได้เหรอ
ก็นั่นมันเมื่อ8 ปีที่แล้ว
นี่หมายความว่าไงท่านจะผิดสัญญาเหรอ
ข้าล้อเล่น
อ๋อข่อยลงอกไปหน่อยนึกว่าลูกข้าโตไป จะได้เมียเป็นนางกินนารีซะแล้ว
เอาแล้วนางกินนารีกับคนนี้มันแต่งงานมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะท่าน
<laughs> ข้าล้อเล่น ลูกทั้งสองจำไว้นะลูกทั้งสองโตไปอ่ะ จะต้องแต่งงานกัน
<laughs> จะได้มีลูกให้พ่อไวๆ
ข้าไม่แต่ง
อ้าวทุกกูลทำไมพูดอย่างนั้นเล่า
เรารักกันแบบพี่น้อง
อีกหน่อยอ่ะลูกก็ชอบมันเองนั่นแหละ
ใช่ เหมือนกับแม่ของเจ้าอ่ะตอนแรกก็ไม่รักพ่อหรอกอยู่ๆมันไป เดี๋ยวก็รักกันเอง
ก็เป็นความรักขึ้นมา
ทำไมพ่อถึงพูดอย่างนี้พ่อทำร้ายจิตใจลูก
โอ้ย โดนตีนพ่อลูก
ทุกกูลตามน้องไปสิไปปลอบน้องไป อ้าวเร็วๆสิซิมหืมไอ้ลูกคนนี้ไม่ได้อย่างใจเลยโอ้เออยู่นั่นแหละ ไม่ทันใจพ่อเลย
ข้าไม่มีเจตนาจะทำร้ายจิตใจลูกเลยนะ ฮะ ข้าว่าไปล่าสัตว์กันดีกว่า
ไป เหมือนอย่างเคยนะ
แน่นอนการล่าสัตว์เนี่ย
เอา
งั้น ท่านจงดูตรงนู้นละกันดูนู้นนี่
เอาอีกแล้วท่านไม่ให้สัญญาณกันเลยชอบหนีอยู่เรื่อย
เราก็แต่งงานตามที่พ่อแม่ขอร้องแต่เราต้องไม่ผิดศีลกันนะ
ข้าอยากให้เจ้าออกเรือนแต่งงานกับ ทุกกูลเขานะ
ลูกไม่ต้องการมีสามีอะจ้ะ นี่แสดงว่าพี่รับปากพ่อกับแม่ไปแล้วล่ะสิ
ใช่ แต่อย่าลืมคำมั่นสัญญาดิ พี่จะถือพรหมจรรย์ โดยไม่ให้พ่อแม่รู้
พ่อก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสองเนี่ยนะ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
แต่ข้าไม่ชอบเลยรู้ป่ะ
เจ้าจะต้องยิงเป็นเข้าใจไหมเจ้า ได้ลูกสาวข้าไปเนี่ยแล้วเจ้าจะได้ล่าเนื้อแล้วเอาเนื้อมาให้ลูกเมียเข้าใจไหม
ข้าจะเหมาเนื้อพวกนี้หมดเจ้าจะขายไหมเนี่ย
โอ้
ไม่เป็นอะไรหรอกเขาเหาะได้แล้ว
ไอ้งู
พ่อจะต้องประกอบยาขนานใหม่ ขึ้นมาเพื่อที่จะ หยอดตาให้มันบอดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
เราไม่หวังเช่นนั้นหรอกลูก
มันเป็นบาปกรรมจากชาติที่แล้ว
หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับสาระและความรู้ และความเพลิดเพลินจากพุทธประวัติในตอนพระสุวรรณสามนะครับ สำหรับวันนี้ผมเอสเขมการต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ ขอบุญบารมีจงอยู่กับท่านผู้ชมตลอดไป สวัสดีครับ
ถ้าใครจะทำบุญวัดสวนแก้วให้นึกถึงน้องหมาที่เป็นภาระทางวัดใช้จ่ายอยู่เดือนหนึ่งเป็นแสนแสน ก็ขอ ให้ทำบุญกับน้องหมาบ้างเพราะเขาก็หิวเหมือนกันพระเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหารักโยมให้อิ่มอยู่เลยแต่น้องหมาสิหิวอยู่หลายตัวช่วยกันหน่อยนะเจริญพร